Shopee University ครั้งที่ สี่สิบเก้า
เย้
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านัเล
สวัสดีคร บสวัสดีครับผมสวัสดี
ย
seller ทุกท่านด้วยนะครับผม เราอยู่กันในธีมของ Shopee University ครั้งที่ สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าครั้งที่เท่าไหร่นะ
นะครับผมอ่ะ สี่สิบเก้านะครับผม
เอ
เราอยู่ในหัวข้อของ Shopee University ครั้งที่
อ ไม่ได้ไม่ได้บอกใบ้ไม่ได้บอกใบ้อะไร
เออ สี่สิบเก้า แล้วนะครับผมอ่ะใครที่ติดตามเรามาตั้งแต่ครั้งแรกนะ
ใช่
ก็วันนี้เราอายุเกือบครบ ห้าสิบ ปี
อ๋อเยอะเหมือนกันนะ
อ่านะครับผมก็เดินทางมาถึงที่ อี พี ที่ สี่สิบเก้า แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งในหัวข้อวันนี้เราก็มาเตรียมพร้อมให้กับทุกคนเนาะเกี่ยวกับ
อืม
สี่สี่ Mega Sale ของเราที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ
เออนะครับผมอ่ะ เรียกได้ว่าวันนี้อยู่กันในหัวข้อของเสริมความปังให้ร้านคุณด้วยเทคนิคการโปรโมทร้านค้านั่นเองนะครับ
เย้ซึ่งอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าเรื่องต่อไปนะ
<laughs>
จะเป็นเกี่ยวกับว่าแบบมันจะดีไหมนะ ถ้าลูกค้าเนี่ยจะสามารถค้นหาสินค้าของเราเจอได้แบบว่าขึ้นมาลำดับแรก
เออ นะครับผม
ๆ เลยในการค้นหาใน
ใช่
Shopee นะคะ
อ่ะ การมองเห็นเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่องทางที่สำคัญที่สุดเลยใช่ไหมครับน้องมัด
ใช่แล้วค่ะ การมองเห็นเนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดเราพูดนะ ไม่ได้เพียงแค่การขายใน Shopee นะคะพี่อัน
เออ
มันมีแบบว่าทุกช่องทางเลยอะว่าเรื่อง visibility หรือการมองเห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
เออ ใช่นะครับผม อ่ะ
อ่ะซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษสุดๆแล้วนะคะก็คือ
อืมครับผม เย
เย้ตบมือค่ะทีมงาน
้
<laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่า exclusive มากปกติไม่ได้แบบจับตัวได้ง่ายๆนะคะ
<laughs> เพราะว่าเราไปดึงจริง ใช
จากที่มงาน Shopee โดยตรงเลยนะคะ วันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะคะ
ใช่
เป็นเกียรติเนาะ
เราไปเราไปดึงตัวมาเลยเพราะว่าเขาเนี่ยจะงานยุ่งมาก
เป็นเกียรติ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าทุก
ที่สุด
คนเนี่ยเริ่มเข้ามาใช้ Shopee Ads เยอะแล้วใช่ไหมถูกต้องนะครับผม
ใช่ใช่
เอางี้ดีกว่าหนูดี ถามหน่อยเดียวกันว่าทำไมเราต้องใช้ Shopee Ads
เออทำไมอ่ะ
เออ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะพี่อัน
เออ
ทำไมถึงใช้ Shopee Ad เนอะเพราะว่าในร้านค้าเนี่ยใน
อืม
อืม
Shopee เองเนี่ยร้านมันเยอะมากๆพี่
ค่ะ
อ่า
อันพี่มัด
ก็คือแบบต้องบอกว่า
ใช
คนอ่ะใช้
่
Shopee เยอะ เออ ขายของ
ใช่ ร้านค้าก็เยอะสินค้าก็เยอะ
ใช
ใช่
่
ตัว Shopee Ad เนี่ย
ทำไง
มันก็เลยเป็นตัวช่วยที่ทำให้สินค้าของเราเนี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆได้
อืม อ๋อ
อ่ะ ก็คือลงสินค้าแล้วขายสินค้าแล้วแต่ว่าเอ๊ะทำไมคนยังไม่ค่อย
ใช่
อืมอืมอืม
ซื้อใช่ไหม
ตัว keyword search เข้ามาเนี่ยมากกว่าสามร้อยล้านครั้งต่อวัน
ก็คือเรียกได้ว่าเข้ามาในแอปพลิเคชัน Shopee แล้วก็ search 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 เนี่ยสามร้อยล้านครั้งเลยเหรอ
ใช่ใช่แบบเยอะ
ต่อวันเหรอ
ต่อวันเหรอ
มากใช่
เยอะมากจริง
เพราะฉะนั้นเราจะทำไงให้ดักลูกค้าเขาให้อยู่กับเราให้ได้ เราทำโฆษณา
ๆอ่ะ
อืม
แล้วถามน้องหนูดี
อ่ะพูดตรงๆก็คือวันนี้เรามาขายของนั่นแหละ เออ ก็คือการทำโฆษณา
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยแต่ว่าไม่ได้มาขายแล้วพี่อันวันนี้เรามาแจก Shopee Ad เครดิตเห็นไหมแจกไปแล้วด้วยอีกรอบหนึ่งนะคะ
อุ๊ยอย่าเพิ่งบอกสิอ่ะ
แต่ว่าวันนี้ถามหนูดีนิดนึงค่ะว่าการใช้
แต่ว่า เออ
Shopee Ad เนี่ยมันช่วยเพิ่มการมองเห็นได้จริงหรือเปล่าอืม
เออจริงหรือเปล่าแบบเฮ้ยเติมไปแล้วมันดีจริงหรือเปล่ามันหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หลอกเลยพี่อันเพราะว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์จากลูกค้าเนี่ย
เออ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
เขาเข้ามาใน Shopee แล้วเขาเนี่ยก็จะตรงไปที่ช่อง
อ่ะ
Search เลย
อ๋อแปลว่าจากหนึ่งร้อยคนอะ
อ๋อ หนึ่งร้อยคน
สามสิบคนคือเหมือนแบบเขารู้ในใจอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเขาอยากได้อะไร แล้วเขาก็มา search เลย
แล้วเข้าไปที่ช่อง search เลย
ใช่
เฮ้ย
อ๋อ โอเค
เรียกได้ว่างั้น keyword เนี่ยก็คือเป็นเรื่องสำคัญมาก
ใช่ใช่
ใช่
ถูกต้องไหมฮะอืม
ใช่ อ๋อ
ใช่แหละ
เอางี้เอางี้ทุกคน
ซึ่ง สำหรับลูกค้าใหม่พี่อัน
แนะนำแนะนำดีกว่า
เออ
วันนี้ลูกค้าใหม่ใช่ไหมมีโค้ดด้วยใช่ไหมครับคุณหนูดี
มีโค้ดค่ะ
โค้ดลูกค้าใหม่ลดกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โห
ก็เรียกได้ว่า
อยากไปเริ่มเป็นลูกค้าใหม่เลยเนี่ย เพราะจริงๆมีร้านเหมือนกันนะคะ
เออเรียกได้ว่าเอาอย่างนี้แนะนำวิธีที่คุ้มที่สุดนะครับทุกคนเติมเครดิตก่อนนะครับเติม
อืม
อ่า
เครดิตแล้วก็ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
แล้ววันนี้มาเล่นเกมกับเราได้ฟรีอีก
ได้ฟรีอีก เออ
คุ้มมากหลายต่อสุด
ยังไงคุ้มมาก
แต่จริงๆ คืออย่างที่บอกว่าให้ไปค้นหาได้นะ Shopee ที เอช นะคะ dot shopee ads เติม s ด้วยนะถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วเนี่ย
ใช่หรือว่า
แล้วเราเป็นมือใหม่ เราไม่รู้จะทำยังไง
อืม
เราทักแชทไปในร้านนั้นได้เลย
นี่เลยร้านร้านปรากฏอยู่ข้างน้องมัดแล้วนะครับผมใครที่ใครที่เข้าไม่เป็นนะก็ร้านปรากฏอยู่ที่ข้างน้องมัดแล้วนะครับก็เข้าไปดูได้เลยนะครับที่สำคัญนะใครที่ทำไม่เป็นหรือว่ายังงงๆอยู่ทักแชทไปถามได้เลยอันนี้เขาตอบกลับเร็วภายในสิบสองชั่วโมงเพราะว่ากดเรทตอบตอบกลับช้าด้วย
ใช่ใช่ ถูกต้อง ใช่ใช่ เออ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน
ก่อนจากกันไป ก่อนจากกันไปให้หนูดีฝากร้านอีกทีนึงกันนะครับสำหรับ Shopee Ad เนาะแล้วก็ข้อคิดสำหรับ
เออ
Shopee Ad ละกัน
มี
ๆก่อนอื่นเออขอฝากร้าน Shopee Ad ไว้ด้วยนะคะ
อืม
ก็คือเป็น Shopee ที เอชดอท shopee ad
ที เอช dot shopee ads นั่นเอง
นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอเนี่ย search ในช่องการค้นหาว่า
อ่า
Shopee Ad เฉยๆ ร้านของเราก็จะขึ้นมา
อืม
อ
เหมือนกัน แล้วหืลังจากนั้นเนี่ย
ม
ถ้าเกิดว่าร้านค้าท่านใดมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรก็ตามนะคะ เกี่ยวกับการทำโฆษณาบน Shopee ก็สามารถทักมาถามพวกเราได้เลยนะคะ
อืมใช่
คราวนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะค
ขอบคุณ
เย
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เครื่องมือถัดไปเลยนะ
้
แล้วมาพบกับความสนุกแบบเต็มๆได้ที่ช่อง Shopee University ในแอป Shopee เลื่อนมาที่เมนู Shopee Live แล้วสามารถดูความสนุกได้เลยนะครับ